สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ด็อกเตอร์จากสถาบันดังแห่งหนึ่งนะครับมาขอท้า ประลองกับเซียนเฒ่านะครับ ขอพบกับเซียนเฒ่าเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นยังไงนะครับมาดูชมฝีมือของด็อกเตอร์ในกระดานที่หนึ่งครับ จัดให้เลยนะครับ ด็อกเตอร์ผู้มีความ ใฝ่ฝันและก็อยากที่จะ ทดสอบฝีมือตนเองนะครับ หลังจากได้ test ดูแล้วก็ฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะครับ สามารถที่จะปะทะกับ เซียนเฒ่าได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนะเอาจริงนะครับ พอเข้าสู่สนามจริงเป็นยังไงนะครับ ด็อกเตอร์นี้เล่นอย่างสุขุม นะครับ สุขุมลุ่มลึกเหมือนกันนะครับ ที่ได้ หน้านะครับแลกแล้วนะครับแลกก็ได้ กินสองทะลุทะลวงไป นะครับลุกถึง ประการด้านหลังเลยนะครับ ก็ ในกระดานที่หนึ่งนี้ จะเป็นอย่างไรนะครับ ดูฝีไม้ลายมือของ ด็อกเตอร์นะครับก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อืม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมครับ ด็อกเตอร์ สอดเข้าไปนะครับ ทางเซียนเฒ่าต้องป้องกัน แต่ว่าการป้องกันจะเป็นอันตรายไหมนั่นนะครับเป็นอันตรายแล้ว นะครับ เป็นอันตรายแล้วนะครับทำให้ด็อกเตอร์ได้เข้าฮอต การได้เข้าฮอตนะคือความ มีพลังมีอิทธิพล มากทีเดียวนะครับ ดูจะเป็นอย่างไรนะครับ ถึงแม้หมากของด็อกเตอร์จะน้อยกว่าแต่ว่ารูปเกมนั้นเป็นต่อนะครับในเวลานี้ครับ
Hmm.
ด็อกเตอร์ก็จะ เข้าฮอตไหมนะครับ นะครับชมนะครับ ฝีมือทั้งสองท่านนี้ไม่ใช่ธรรมดา อืมคราวนี้ ทางเซียนเฒ่า แยกที่จะไปเข้าฮอตแล้วนะครับ ไม่ได้ป้องกันตัว ทางด็อกเตอร์ก็คงจะ
Hmm.
เข้าไหมครับ ด็อกเตอร์เข้าฮอตนะครับ วัดดวงกันเลย ว่าเซียนเฒ่าจะแลกไหม ไม่แลกครับ เซียนเฒ่าไม่แลกนะครับ ก็เปิดโอกาสให้ด็อกเตอร์ได้ วิ่งได้เต็มที่นะครับ และด็อกเตอร์ก็สามารถที่จะเข้าฮอตได้อีกตัวที่สอง อืม นะครับ เมื่อเข้าฮอตตัวที่สองได้ก็ยิ่งจะแข็งแกร่งมากนะครับ อืม เข้าฮอตตัวที่สองแล้ว คราวนี้เซียนเฒ่าก็จะลำบากละคราวนี้ครับ ลำบากแน่นอนนะครับ คอยดูว่าจะลำบากยังไง ในเมื่อ เขามีฮอตสองตัวนะครับ อืม ยิ่งโดนแล้วครับ โดนแล้ว เซียนเฒ่าโดนนะครับ โดนแลกกิน แลกกินสอง แล้วก็จะ มาจน อยู่ที่ เส้นกลางนะครับ เส้นกลางนี้เป็นเส้นที่ผ่านยาก เรียกว่าผ่านไม่ได้เลยนะครับ จบแล้วครับ เซียนเฒ่านะครับ ในกระดานที่หนึ่งนะครับ เป็นด็อกเตอร์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ด็อกเตอร์ขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์ ครับ ไปสู่กระดานที่สองเลยครับ กระดานที่สอง นะครับ ฝีไม้ลายมือของด็อกเตอร์สามารถ ปราบเซียนเฒ่าได้ในกระดานที่หนึ่งแล้วนะครับ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรอ่ะ ทั้งสองก็เดินอย่างช้าๆนะครับ ผู้ชมต้องอดใจรอ ดูจังหวะ ดูการเดิน นะครับ ด้วยความ ละเอียดละออ อืม เส้นนี้ไปอีกแล้วนะครับ ทางเส้นนี้ เซียนเฒ่าเคยโดน นักสู้ จากที่อื่นมาเล่นแล้วนะแบบนี้นะครับ เซียนเฒ่าก็ไปอีกแล้วนะครับ นะครับ เซียนเฒ่าจะต้องแก้ยังไงนะครับ มาเส้นนี้ นะครับ ในช่วงนี้ก็มีเสียง แมวนะครับ เสียงแมว รังแกกันนะครับ อ่ะ ดูนะครับ เซียนเฒ่าจะ แทรกเข้ามาที่หน้าอาตาที่สิบห้าแล้วนะครับ เสียเปรียบแล้วครับ เพราะว่า เส้นทางที่ด็อกเตอร์จะไปเข้าฮอตนั้นสวยกว่า ไปแล้วครับ ไปแล้ว นะครับเซียนเฒ่าจะเข้าฮอตก็จะ ไม่ได้มีความหมายอะไรมากนักโดนฆ่าฮอตนะครับ ถ้าเข้าไปนะ ด็อกเตอร์เข้าฮอตแล้วครับ เซียนเฒ่าจะเข้าไหมเอ่อเข้านะครับ เข้าไปก็โดนแลก ฆ่าฮอต นะครับเมื่อถูกฆ่าฮอตแล้วก็ยิ่งจะแย่นะครับ แต่กินหมากอีกนะครับอืม แทบจะว่ากระดานนี้ เซียนเฒ่าก็จะถูกไล่เข้ามุมอ่าต้อนเข้ามุมแล้ว ต้อนเข้ามุมเข้าไปนะครับแล้วก็จะมาสกัด หมากที่อยู่ตาสิบเอ็ดนะครับ มาสกัดแล้วนะครับ หลบไปไม่รอดครับ ทางตันแล้ว อืมด็อกเตอร์ สวยงามมากใน กระดานนี้นะครับ โดนกินนะครับโดนกินฟรีไปแล้วนะครับ แล้วอีกสองตัวที่อยู่ ทิศเดียวกันทางเดียวกันแต่ว่าจะผ่านเส้นนี้ไม่ได้นะครับ ดูนะครับ เพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นทาง เส้นทางมรณะนะครับใครมาชนเส้นทางนี้นะครับ จะเอาตัวรอดยาก เนี่ย เส้นทางสายมรณะ เซียนเฒ่าทำไงครับฆ่าตัวตายไหม เรียบร้อยนะครับเซียนเฒ่านะครับ เซียนเฒ่า จบนะครับเซียนเฒ่านะได้กินนะครับแล้วก็ เป็นด็อกเตอร์นำสองศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สามกระดานสุดท้าย นะครับ ก็ถือว่าด็อกเตอร์ ชนะแล้วล่ะในแมตช์นี้นะครับ เพียงแต่ว่าจะชนะ สามศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ไหมนะดูนะครับในกระดานสุดท้ายนี้ ทางเซียนเฒ่าจะ แก้หน้ามาได้บ้างไหม ได้สักกระดานหนึ่งยังดีนะครับ เพื่อไม่อับอายขายขี้หน้า บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ที่ ศรัทธาต่อฝีมือนะครับ อืม เส้นทางนี้เป็นยังไงนะครับ นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็เป็นการ เล่นเพื่อฝึกสมอง นะครับ และก็เป็น กีฬาชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราได้ฝึกสมอง นะครับ เล่นกันเป็นกีฬาในร่มนะครับ ไม่ได้มีการพนันมา เจือปน นะครับ เล่นสนุกล้วนๆนะครับ หรือใครจะไปลงต่างหากก็ไม่ไม่ได้ว่านะครับ ไปท้านอกเวทีไม่ได้ว่านะครับ อืม ด็อกเตอร์ก็จะไปกิน โดนแลกนะครับ โดนแลกแล้วก็ กระดานนี้สูสีกันมากครับ สูสีกันมาก อืม ด็อกเตอร์ได้ นะครับ ด็อกเตอร์ได้เข้าฮอต เข้าได้ไหมครับ อืม เข้าได้แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ปราบที่ราบคาบนะครับ ยังมีปัญหาอยู่นะครับ อืม ต้องกิน พอกินแล้ว ก็ต้องโดนแลกคืนนะครับ แลกคืนแล้วก็โดน ค่าฮอตนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวปัญหาทันที ค่าฮอต ค่าฮอตแล้วก็โดนค่าฮอตแล้วครับ ค่าฮอต แต่ว่าด็อกเตอร์มีหมากมากกว่า เพียงแต่ว่าความมากกว่าเราจะได้เปรียบไหม ในรูปเกมนั้นไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ดูดูเส้นทางของ หมากของ เซียนเฒ่านะครับ อืม ด็อกเตอร์ได้เข้าฮอตแล้วนะครับ ได้เข้าฮอตแล้ว เซียนเฒ่าจะต้อง ต้องเข้าฮอตตัวที่สองให้ได้นะครับ พอฮอตเข้าฮอตตัวที่สองได้ก็มีโอกาสที่จะเสมอกันนะครับ ว่า อำนาจฮอตหรือว่า อิทธิพลของฮอตนั้นนะครับ แข็งแกร่งนะครับ อืม เข้าฮอตแล้วนะครับ ก็เข้าฮอต ก็ไปสกัดนะครับ อืม หลอกนะฮะหลอกด็อกเตอร์นะครับ แต่ด็อกเตอร์จะหลงกลไหม ไม่ ด็อกเตอร์ไม่หลงกลนะครับ <laughs> อ้าว จะเป็นยังไงนะครับ ด็อกเตอร์ก็กระดึบกระดึบที่จะเข้าฮอต เซียนเฒ่าก็ไปขวางไว้ ไม่ให้เข้าฮอตตัวที่สอง อืมนี่ตรงนี้แหละครับที่จะ กินกันยากตรงนี้ล่ะ เอาลองดูนะครับว่าด็อกเตอร์จะสามารถ กินเซียนเฒ่าได้ไหม เซียนเฒ่ามีสองตัว แต่ด็อกเตอร์มีสาม แล้วก็เวลาก็มี บังคับด้วยเวลาเหมือนกันนะครับ ถ้ากินกันไม่ได้ เลยไปถึง ตาที่ยี่สิบห้านะครับก็จะเสมอกันนะครับ เนี่ย เหลือยี่สิบห้าตานะครับ เหลือยี่สิบห้าตา ทำไงนะ จะสกัดยังไงเหลือยี่สิบสามตาแล้วครับ อลองดูนะครับ อย่างมากก็เสมอกันนะ คงไม่ชนะกันนะ เว้นแต่ว่าจะ มีเทคนิคยังไงนะครับ เหลือยี่สิบเอ็ดตา ก็ว่าเหลือยี่สิบเอ็ดตาจะเสมอกันนะครับ อืม เซียนเฒ่าก็ป้องกันตัวอย่างดีนะครับ เหลือสิบเก้าตา เอาลองดูนะครับ เวลาไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ด็อกเตอร์ก็อยากชนะนะครับเพราะว่าหมากได้เปรียบ แต่ว่า เซียนเฒ่านี้ป้องกันตัวดีมาก ชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับด็อกเตอร์นะเซียน เซียนก็ป้องกันตัวนะครับเหลือเพียงสิบห้าตา ปราบได้ไหม สิบสามตา ตาก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเหลือศูนย์ก็จะเสมอกันนะครับ ด็อกเตอร์ก็ไม่สามารถจะทำยังไงได้นะครับ จะว่าถึงความเสียวก็คือด็อกเตอร์มีฮอตตัวเดียวนะครับ ออกยังไม่ได้นะครับ คงจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้จบนะครับ <laughs> นี่ครับ ตาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ โอ้นะครับ สุดท้ายก็แลกเพื่อให้เขาฮอตให้จบเกมด้วยนะครับ ก็ แลกกันเสมอกันครับในกระดานสุดท้ายนี้นะครับ ตกลงก็ จบเกมด็อกเตอร์ชนะ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ